อ่าสวัสดีครับผมก็วันนี้ผมจะมาสอนเอ่อเกี่ยวกับการ พวก เออตัวที่ติดไวรัสอ่ะเออพวก shortcut อะไรเงี้ยผมเจอวิธีแล้ว แต่ว่ามันมันต้องมันคือแบบว่ามันต้องใช้โปรแกรมนิดหน่อยนะครับผมคือผมมีปัญหากับเออแฟลชไดรฟ์ผมมากไงคือรำคาญในพวก shortcut มากถ้าไปกดโดนก็เครื่องอาจเป็นตัวแพร่ไวรัสได้นะฮะก็ผมก็เลยมีวิธีการลบ shortcut นะฮะไม่ต้องไปพิมพ์ใน ซี เอ็ม ดี อะไรมากมายนะฮะ มีเพียงโปรแกรมนี้นี่โปรแกรมนี้นะครับผม โปรแกรมนี้เลยที่เป็นหัวหมอเนี่ยไอ เออหัวหมออ่ะเออเป็นพวกหัวหมออะไรเงี้ยเออ <laughs> นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งเว็บไว้ใต้คลิปแล้วกันพอคุณโหลดมามันจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะให้คุณกดไปเฮ้ยเดี๋ยวดิ อย่างเช่นคุณเป็นในแฟลชไดรฟ์ใช่ปะ คุณเสียบแฟลชไดรฟ์ไปก่อนครับ เสียบแฟลชไดรฟ์รอก่อนแป๊บหนึ่ง <coughs> ปุ๊บนี่ของผมเนี่ยไอ้แฟลชไดรฟ์สามสิบจิกเนี่ยแล้วก็เหลือสามจิกไม่ต้องถามนะแม่งมีแต่เกมอะ แล้วก็นะครับผม ให้คุณกด double click มาเลยไม่ยากฮะมันจะขึ้นมาแบบเนี้ยให้คุณกดไปที่ run นะ พอคุณกด run แล้วไอ้นี้คุณไม่ต้องสนใจฮะเพราะว่าเอ่อตัวสแกนไวรัสมันจะต่อต้านกับเออโปรแกรมนี้นะฮะสำหรับบางคน อาจจะเป็นทุกคนเลยก็ได้นะฮะอย่าไปกดแก้ไขนะมันจะลบ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องใส่ภาษาอะไรผมก็ไม่รู้นะฮะให้กดตรงกลางเนี่ย แค่นั้นอะเออกดตรงกลาง ไปที่แฟลชไดรฟ์ที่คุณเนี่ยไอ เอช พี ของผมเป็น เอช พี วี สองหนึ่งศูนย์ เออ ดับเบิลยู เนี่ยคุณกดไปทีหนึ่งปุ๊บมันจะเป็น สีเออสีฟ้าวงใช่ไหมล่ะคุณก็กดโอเคแค่นั้นน่ะ จบแล้ว รอครับ พอคุณรอรอไปเรื่อยอ่ะเออ พอรอเสร็จปุ๊บนะผมกดยกเลิกไปก่อนเลยกันพอรอเสร็จมันก็จะกลับมาหน้าเดิมครับเป็นแบบนี้ แค่นี้ shortcut ก็หายแล้ว เจ๋งปะล่ะอ่ะเดี๋ยวผมจะทิ้งเว็บไปใต้คลิปแล้วกัน See you again later เจอปืนอย่าลืม subscribe Like Share กันด้วยล่ะ